โอเคครับทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมพอดีผมเพิ่งผ่านหอคอยที่สามอ่ะชื่อน้องอะไรนะน้องซับผมทองทองอ่ะผมจำชื่อน้องไม่ได้ก็เพิ่งผ่านนะครับผมส่วนทีมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าผมใช้ทีมอะไรถึงผ่านนะโอเคแต่เดี๋ยวเอ่อไม่ใช่ดิจุดประสงค์หลักที่เราจะมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่าผมจะมาสุ่มไอ้ของชิ้นนี้นะทุกคนนี่ชิ้นนี้นะครับผมก็อยากได้เป็นหัวอู่ไม่ก็ซับสักตัวนะออสการ์หรือหนิงหลงหลงนะครับก็มาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่าทุกคนไป ไปสุ่มกันดีกว่าครับผมเนี่ยเออน้องคนนี้เดี๋ยวดูดิไป๋เฉินเชียงนะครับผมเออเนี่ยจำชื่อน้องไม่ได้นะมาทุกคน มา เวลาอันสำคัญครับผมหวังว่าจะได้อะไรดีๆนะนี่คือผมเล่นมาสองวันแล้วคือผมหัวร้อนมากทุกคนผมเอาตั๋วที่มีทั้งหมดเนี่ยไปสุ่มหาหัวอู่ครับเพราะว่าไอ้ตรงวิดีโอแนะนำอ่ะเขาใช้ตัวนี้ในการผ่านกันผมเอาตั๋วไปสุ่มหมดเลยนะถังซานอาวุธลับก็คือไม่มีตั๋วสุ่มนะครับตอนนี้ต้องเก็บใหม่นะทุกคนมาขออะไรดีๆตอบแทนความเหนื่อยหน่อยละกันนะไปครับ What? What the โอเคครับทุกคนก็ในส่วนของทีมนะครับที่ผมใช้จะเป็นทีมนี้นะทุกคนพลังทีมอยู่ที่แสนห้านะครับผม ก็ <laughs> โอ้ยเหนื่อยว่ะทุกคนแม่งคือผมแบบทุ่มทุกอย่างเพื่อผ่านหอคอยนี้แล้วดูมันให้ผมดิ ให้ปู่ใบมาตัวที่สองเป็นตัวซ้ำด้วยทุกคนโอ้ คือผมแบบเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั๋วที่ผมเก็บไว้อะไว้สุ่มถังซานอาวุธลับอะครับผมเอาไปสุ่มหมดเลยอะสุ่มหาหัวอู่อะ คือแบบ โอ้ย รู้จะพูดอะไรวะทุกคนก็นี่แหละทีมนี้นะครับผมทีหลักก็จะเป็นพี่อ้วนไฟนั่นแหละนะสำหรับใครที่มีเอ่อไม่มีหัวอู่นะครับให้ใช้ทีมนี้แล้วกันนะครับเนี่ยคีย์หลักพี่อ้วนไฟเลยคือต้องหวังให้พี่แก skill สองรอบอะส่วนตัวที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมแล้วก็ตอนผมเล่นเนี่ยผมกด auto เลยนะก็คือใช้ดวงเลยครับผมไม่ต้องแบบเล่นมือเลยนะหรือใครจะเล่นมือก็ได้นะกะจังหวะใบปูพิษดีๆนะครับผมตอนอีกฝ่ายแบบมี skill แบบ skill ulti อะก็ค่อยใบนะแล้วก็ปูกระดูกเนี่ยถ้าเกิดเปิดโล่ได้ก็เปิดตลอดนะครับผมก็ประมาณนี้แหละทีมนะเดี๋ยวพาไปดูวงแหวนสักหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็เอ่อให้ดูทีมแล้วนะครับผมเอ่อทำไมกดไม่ได้วะโอเค ตรงนี้ครับวงแหวนอันนี้อ้วนไฟผมใช้เป็นเอ่อสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับผม แล้วก็ในส่วนของอาจารย์เอื้อหลงใช้เป็นสองหนึ่งสองสองนะ แล้วก็อันนี้เป็นมานาศูนย์ครับใช้ดอกหมดเลยนะตัวนี้เพราะว่ายังฟาร์มวงแหวนที่สองไม่ได้นะครับผม ปู่ใบก็ใช้งูหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ดอกหมดเลยเหมือนกันนะตัวซับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ปูกระดูกก็ดอกหมดเลยนะครับผมประมาณนี้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะสำหรับใครที่ ยังเล่นไม่ผ่านหรือหาแนวทางก็ลองไปใช้ทีมนี้ดูนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็พึ่งดวงนั่นแหละนะ แล้วก็ในการสุ่มไอของรางวัลมันก็ต้องพึ่งดวงด้วยเหมือนกันครับผมก็ อย่างที่ทุกคนได้เห็นครับไม่มีอะไรจะพูดแล้วคลิปนี้โคตรเหนื่อยโคตรท้อเลยเฮียแม่งไปสร้างไอดีใหม่ดีกว่าทุกคนไปแล้วครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับไปละ